ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้จะมาทำคากิโคริมิกเบอร์รี่กันนะคะ เราไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะ นมข้นจืด ครีมชีส วิปปิ้งครีม และนมข้นหวานค่ะ ครีมชีสค่ะ เราจะเอาครีมชีสมาตีให้อ่อนตัวก่อนนะคะ ก่อนที่จะเอาส่วนผสมตัวอื่นลงไปนะคะ ลงมือทำได้เลยค่ะ วิปปิ้งครีมนะคะ ใส่ลงไป พอวิปครีมทยอยแตกตัวแล้วนะคะ เราก็สามารถเพิ่มความเร็วได้ค่ะ อ้าว พอเราปั่นไปเรื่อยรู้สึกว่ามันเข้มข้นแล้วนะคะ เราก็จะหยุดตัวของวิปครีมเราไว้นะคะ เพื่อเอาไปพักไว้ค่ะ ค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาทำซอสมิกเบอร์รี่กันนะคะ เราก็จะเอาตัวมิกเบอร์รี่นะคะ มาบดให้เป็นเนื้ออ่อนๆนิดนึงนะคะ ไม่ต้องละเอียดมากนะคะ พอให้เราแบบคนตัวซอสเหมือนมีเนื้อตัวมิกเบอร์รี่นิดนึงนะคะ พอเราได้ตัวเนื้อมิกเบอร์รี่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะเทใส่หม้อของเราเพื่อเอาไปทำเป็นซอสนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลนะคะ แล้วก็ตามด้วยเกลือหนึ่งส่วนสี่นะคะ ตามด้วยเกลือหนึ่งส่วนสี่ค่ะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นเราใส่ส่วนผสมลงในหม้อครบแล้วนะคะ เราก็จะขึ้นตั้งเตาค่ะ เพื่อเอาไปทำเป็นตัวแยมนะคะ อ่า เราก็จะคนตัวซอสให้กลายเป็นซอสมิกเบอร์รี่นะคะ แต่จะไม่ให้เหลวจนเกินไปนะคะ เราก็จะปล่อยให้มันเดือดผุดๆขึ้นไปสักพักนึงนะคะ ก็จะเคี่ยวไปเรื่อยๆจนกว่าตัวซอสของเราจะเงางามค่ะ พอเราได้ซอสที่เราต้องการคงที่แล้วนะคะ เราก็จะปิดเตากันค่ะ อ่า เราก็จะคนให้ตัวซอสของเราคลายความร้อนนิดนึงนะคะ เพื่อเอาไปจัดเสิร์ฟเป็นตัวซอสบิงซูค่ะ ค่ะ เรากวนตัวซอสเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอามาเทใส่ภาชนะไว้นะคะ เพื่อให้มันเย็นตัวเร็วค่ะ นี่ค่ะ ตัวซอสของเราก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ นี่คือซอสมิกเบอร์รี่ค่ะ ค่ะเราก็จะมาแต่งหน้าคากิโคริมิกเบอร์รี่กันนะคะ นี่ค่ะ ค่ะเราก็จะบีบให้เป็นกลมๆค่ะเราก็จะมาแต่งหน้าด้วยผลไม้สดนะคะ คือบลูเบอร์รี่ค่ะ แล้วก็ราสเบอร์รี่ค่ะ ค่ะเราก็บีบครีมชีสเรียบร้อยค่ะ เราก็จะมาแต่งหน้าด้วยผลไม้สด ค่ะแล้วก็ตามด้วยโรสแมรี่กันนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ คากิโคริมิกซ์เบอร์รี่ค่ะ ค่ะ เรียบร้อยเลยค่ะ คากิโบริมิกซ์เบอร์รี่ค่ะ ใครสนใจเครื่องทำบิงซู ติดต่อ BINGWAY ได้เลยค่ะ